โอเคครับ คนดูทุกคนนะครับผม ก็โรงเรียน เตรียมอุดมดูสภาพไอ้เหี้ยโคตรแบบโซมตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่รถบัสของเรานะผมก็เจอกันที่รถบัสเพราะเราต้องไปเช็คชื่อก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปเตรียมของ เพราะว่า ผมอยู่รถบัสคันที่ ยี่สิบสี่นะผม แต่ว่ามันยังไม่มีใครมาไงเพราะ พอดี พอดีมาเช้าเกินนะผมสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือ ไปเซเว่น นี่ใกล้ถึงเซเว่นแล้วทุกคนเข้าไปกันเลยดีกว่า let's go เอ่อรู้สึกว่าของที่ในเซเว่นเนี่ยมัน มันไม่อร่อยนะผมดังนั้นเรา จะเดินกลับมาที่โรงเรียนนะครับผมตอนนี้เราก็ อยู่ในโรงเรียนนะครับโอเค หลังจากที่ผมกินข้าวเช้าเสร็จครับ ผมก็ได้เดินขึ้นมาบนรถบัสแล้วครับแล้วก็เช็คชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นข้างในรถบัสนะผมดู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 เฮ้ยเฮ้ยถือกล้องดีๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆจะจะพูดให้คนดูฟัง นี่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 ดูอืมเป็นไงล่ะเป็นรถบัสแบบชั้นเดียวนะผม เอาไอ้พายไอ้พายสวัสดีกล้องหน่อยดิ มึง เอ็น พี ซี ไปปะวะ ขอขอสักท่าขอสักท่าขอสักท่า
แม่งโคตร เอ็นพีซี อ่ะพาย
Wait, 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 wait. I could drop ties in this bitch.
อันนี้ทำอะไร
นอน
ไอ้แบงค์สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับคนดู
เฮ้ยคนดูคนนี้คนนี้หล่อปะคนนี้หล่อปะ
รอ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 ไม่รอต้องคนนี้
ไหม กูหล่อปะ นั้นนะครับ เราก็ได้มาโผล่ที่อยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อยุธยา
อยุธยา หลังจากที่เราแหกปากกันเสร็จนะครับ เราก็ได้เดินตามพี่เสือมานะผมพี่เสือโคตรหล่อโคตร Sigma แล้วผมเราก็เดินนะผมเดินเดินไปเดินเดินเดิน เล่นมุกสักมุกดิขอขอสักมุก ขอสักมุก
ไม่ไม่มีมันไม่มา
ดูแดด ร้อนภารกิจสำหรับฐานที่หนึ่งนะผมก็จะไปที่ต่อไปพิพิธภัณฑ์อะไรนะเอาเว้ย
สถานแห่งชาติครับ
เออนั่นแหละก็ตามนั้นนะผมก็ back transition กระโดดสามสองหนึ่ง ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ work สามสองหนึ่งกระโดดสามสองหนึ่ง เอ้ย
นี่นะครับคือเครื่องปั๊มน้ำจากสมัยอยุธยานะครับทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่หยุดใช้พลังงาน
เขารู้จริง เขารู้จริงเขารู้จริง
ใช้พลังงานลึกลับของพระทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ที่อยู่ใน ที่อยู่ในเจดีย์
พลังงานลึกลับจากไวน์วิสกี้
จากที่พวกเราท่องวัดพระธาตุเสร็จนะครับเราก็จะกลับขึ้นมาที่รถนะผมดังนั้นนี่ก็จะเป็น time-lapse การเดินมาที่รถนะ
มาครับนะครับนะครับนะครับคนจริงคนจริง
นี่อันนี้กูอยากทำแบบมันจะพูดอะไรแบบมั่วๆทำอะไรกูฟี่ทำอะไรกูฟี่กูฟี่
กดีโลตะปิมปดีโน แชมปันซีนีบานานีตุ้งตุ้งตุ้ง สปาเกตติโปมโดโร ส้มตำตำตำใส่ปู ส้มตำตำตำแล้วไม่ใส่ปูปลาร้า ส้มใส่ปูปลาร้าไม่อร่อย
ไม่อร่อย ส้มตำไม่อร่อย
เดี๋ยวมีรถมีรถ มันไปทำแบบนั้นเราแบบทำที่อะไรได้ไหม
พายพายโดนรถชนไอ้เนี่ย
ปาตาปิม ปาตาปิม ปาตาปิมปาตาปิม
เป็นวัดอิตาเลียน
เฮ้ยไอติมไอติมคนผมเจอไอติมทุกคนเอามะพร้าวเอาคนนึงฮะคนหนึ่ง มาครับผมโอเคแล้วหลังจากที่ผมได้กินไอติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ไปที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะครับผมแต่ว่าผมเสือกลืมอัดคลิปเอาไว้นะครับผมนะมันจะไม่มี footage เลยแต่ว่าผมอัดคลิปตอนผมกินไอติมสามมิติเอาไว้เออดังนั้นก็เออดูวันนี้ไปแทนแล้วกันครับผมโอ้น่าเสียดายจัดเราออกมาจากพิพิธภัณฑ์แล้วก็เลยซื้อไอติมสามมิติมาหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นรสอะไรวะลิ้นจี่นะผมก็จะมาลองกินกันเลย เอาเว้ย มานี่มานี่มานี่ เราจะลอง test test พร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกันพร้อมกัน
ก็แต่มันต่อเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
ฮะ
ส่งไอติมต่อเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
เทพร้อมกันเอาเว้ยกลับไปแล้วครับ
เอาเฮ้ย
นี่รถ
นี่
ไม่เหมือนของมึง
หน้าตาแบบนี้ เย็นมาก
สามเฮ้ยอร่อยเฮ้ยเข้มข้นเข้มข้น
สามสองหนึ่ง
มาเข้มข้นเข้มข้น
กินนะ
แข็งที่หาย
รสชาติ เหมือนลิ้นจี่ โอเคจบ cut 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 หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มาถึงวัดมงคล บพิตรแล้วนะครับผมก็หน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในก็ time lapse let's go โอเคก่อนเข้าไปในตัวตัวของอาคารนะครับเขาจะให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับผมเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไปนะดังนั้นผมก็จะเดินมาถอดรองเท้าตรงนี้นะผมนี่นี่นี่จะมีชั้นวางรองเท้าอย่างดีนะครับผมโคตรดีอ่ะเฮ้ย
ยูเนสโก certify ด้วย
แบงค์มาเป็น เราเราจะไม่พลาดโรตีสายไหม ตอนนี้นะครับผมได้โรตีสายไหมนะครับผมเออแล้วก็เพื่อนกูมันอยากกินหอยทอดนะครับผมดังนั้นเราจะ
มักแบง มักแบงหอยทอด
เอาเอามึงนำไปดิ
อ่าได้ครับ
เอามึงถือกล้อง ถือนิ่งๆเอายังไงดำเนินรายการดำเนินรายการ
มา เดี๋ยวเราเดินไปตลาดนะครับ ไปทำหมักแบง หอยทอด
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เอ้ยเอ้ย
นี่เพื่อนผมมันอยากซื้อหวยไหม มามา
สภาพ
มาครับผม อ่าทุกคนยี่สิบสี่มันเป็นเบอร์รถขบวนเรานะ
มึงมึงจ่ายยังพี่
เบอร์รถบัสเรานะ
มึงจ่ายยังพี่ จ่ายด้วยพี่
จ่ายให้หน่อย
จ่ายให้หน่อยโอ้โห
<laughs> ยังไม่หมดไม่ไม่ไม่ใบนี้
เอ้ย
หกล้านหกล้าน
กูซื้อสิบ
มันลงท้ายยี่สิบสี่แสดงว่าอะไรแสดงว่าเราจะถูกไว้เพราะว่ารถบัสเราคันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมก็เลยซื้อยี่สิบสี่มาคนดูดู
เออ ใช่ใช่ กู ซื้อสิบเปอร์เซ็นต์
หลังจากที่เราซื้อหวยครับเราก็จะได้เดินเข้าตลาดกันครับแต่ว่าเออมันไม่ค่อยมีอะไรมากกันตรงนี้ <laughs> มันก็แค่เดินหาหอยทอดนะครับผมตามที่เพื่อนผมมันอยากกินนะแต่ว่า เออน่าเสียดายครับที่อยุธยาเนี่ยมันไม่มีหอยทอดให้เพื่อนผมกินนะครับผมคือมันอาจจะมีแหละแต่ว่าแบบไม่ใช่ที่ที่พวกผมไปมันไม่มีหอยทอดนะมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผมเออซึ่งเพื่อนผมมันก็เลยได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแทนนะผมซึ่ง มันก็มีแค่นั้นแหละก็ <laughs> ตัดไปตรงอื่นเลยดีกว่าตรงนี้ไม่น่าเบื่อนะผมอ่า โอเค หลังจากที่เพื่อนผมได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จเรียบร้อยนะครับเราผมก็จะเดินกลับไปที่รถบัสนะผมแต่ระหว่างทางเนี่ย ผมไปเจอ scam scam หนึ่งมานะผมมันคือการหลอกลวงนี่แหละทุกคนนั่นก็คืออะไรครับผมมันก็คือการดูดวงนั่นแหละครับผมแต่ว่าเขาคิดตั้งห้าสิบบาทนะผมห้าดูดวงห้าสิบบาทนะผมเป็นเป็น tourist trap อย่างหนึ่งนะผมซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบการ scam อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมก็ไปโดนอยู่ดีนะผมเพราะว่าอะไร <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้มันไม่มีคอนเทนต์นะผมเออแล้วคือผมก็ได้คอนเทนต์สมใจอยากผมเลยนะผมก็ดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะก็ let's go ครับผม <laughs> แต่ก็อย่าไปเชื่ออะไรแบบนี้เยอะนะคนดู
ได้ทุกเรื่องนะลูก
มาดูดวงนะ
มาลูกมาสแกนจ่ายได้ครับห้าสิบเองลูกอนุญาตถ่ายรูปได้นะ
เฮ้ยโอ้
ดูดวงครับผม
มานั่งเลยลูกห้าสิบบาท
ถือกล้องถือกล้องจะดูดวง
อ่ะเอาเก้าอี้มานั่งได้ลูกลูกเอาเก้าอี้มานั่งเก้าอี้
โย่เพื่อน ให้เพื่อน ช่วยช่วยช่วย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
คนดูดูไว้จะดูดวงครับผม
อ่ะห้าสิบบาท
มา
มา
นี่ก็เออเดี๋ยว
โอเคผม
จ่ายเงินก่อนลูกห้าสิบ
จะลืมถ่าย
จ่ายให้ก่อนได้ไหมเดี๋ยวโอนคืนให้สแกนให้หน่อย
สแกนก็ได้จ่ายก็ได้ห้าสิบอ่ะเอามือมาสองแบบสองมือวันเดือนปีเกิดวันจันทร์วันอังคารปีชวดปีฉลู
สองมือสองมือ
วันศุกร์ครับผม
ปีอะไรคะ
ปีหมูอะ
อายุ
สิบเจ็ด
โตขึ้นอยากเป็นกฎหมายอยากเรียนไหม
ไม่ครับ
การกีฬาชอบอะไร
ไม่ชอบเล่นกีฬา
ไม่ชอบเล่นกีฬาดนตรี
ไม่ชอบเล่นดนตรีอะ
แล้วชอบอะไร
เล่นเกมอะ
ก็นี่ไงนอนดึก
อุ้ย
การเรียนตกไปเยอะ
อุ้ย
เพราะติดเกมการบ้านวิชาชอบหมกเม็ดไม่ค่อยส่งคุณครู
อุ้ย
อยู่บ้านขี้เกียจไม่ค่อยช่วยพ่อแม่ทำงานความรักมีไปเรื่อยๆยังไม่ชัดเจน
อุ้ยอุ้ย
เก่าไปใหม่มา
อุ้ย
ระวังค่ะอารมณ์กับคำพูด
อุ้ย
จะผ่านหรือไม่ผ่านเอาดีๆเอาให้รอดภาษาอังกฤษอ่อนมาก
อุ้ย อุ้ย
ที่ผ่านมาเรียนดีนะแต่ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกการเรียนตกลง
อุ้ย
เข้าใจความรู้สึกไหมเข้าใจไหมกระตุ้นมาอีกนิดนึง
ทำไมจริงอ่ะ
ภาษาอังกฤษกระตุ้นมาอีกนิดนึง
ทำไมรู้สึกจริงวะ
อันนี้ไม่จริงนะครับ
ต้องกระตุ้นให้เก่งอีกนิดดีอยู่แล้วคือเป็นเลิศแต่ให้เลิศกว่านี้อีกหน่อย
อีโก้ฮะอีโก้ฮะ
อีโก้
เข้าใจความหมายไหม
อีโก้
หนูฟังแม่นะทุกอย่างหนูดีหมดหนูจริงๆแล้วหนูเป็นคนเรียนดีแต่ติดเล่นเข้าใจป่ะ
คุณเนี่ยคุณดูด้วย
อ่าแล้วก็ติดเพื่อนติดฝูงอารมณ์ร้อน
ไม่ดูไม่ดู เดี๋ยวเดี๋ยวอีโก้รับไม่ได้
ปากไวเจ้าชู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่ดีใช้เงินเก่ง
เจเออจริง
อยาก
เอา
อยากได้อะไรนี่ต้องตามใจทุกอย่างไม่พอใจก็โวยวายระวัง
อันนี้จริง จริง
อันนี้ไม่จริง
อารมณ์สุขภาพต้องดูแลด้วยระวังภูมิแพ้น้ำทงน้ำท่อมนี่อย่าไปเล่นอย่าไปดื่มอย่าไปกินไม่เอา
จริง อุ้ยอุ้ย
บุหรี่ไฟฟงไฟฟ้าก็ไม่เอาติดกงติดเกมปั่นสล็อตอะไรก็ต้องปั่น
อุ้ย
อุ้ยโอ้ยโอ้ย
เคยแจ็คพอตแตกยัง
หมดตัวไหมหมดตัวไหม
อย่านะสายปั่นไดโนเสาร์นี่กินไปเยอะ
อุ้ยไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น
ไม่เอานะลูกเพราะฉะนั้น
ไม่เคยเล่นให้เรา
อนาคตข้างหน้า เป็นทหารเป็นจะเป็นผู้นำหรือเป็นครูฝึก เป็นกฎหมายเป็นอะไรก็แล้วแต่อยู่ที่ตัวลูกทำงานต้องพบปะผู้คนถึงจะเก่ง อย่าอารมณ์ร้อนฟังหูไว้หู ใครพาใครมีเรื่องต้องใจเย็นๆอย่าออกตัว เรามันตัวตึงในกลุ่มอยู่แล้วอะ
อุ้ย
ต้องระวังอารมณ์ที่สำคัญเห็นสาวๆมาจีบหมดแต่ไม่ติดสักคน
อุ้ยอุ้ยกูถอยเลย
ทำไมมันดี
เป็นไง
อ่ามาห้าสิบบาทลูกบอกแล้วไม่ตรงเอาเงินคืนไป
เป็นไง
ตรงไหม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
รุ่นนี้แปดสิบแล้วความเจ้าชู้
อุ้ยอุ้ย
โอเคคนดูหลังจากที่กูดูดวงไปเมื่อกี้นะครับ
แล้วก็โดน โดนเขา roast
โดนเผา
medium ไม่ medium แล้ว
โดนโดนโดนเขาเผา
Well done อะ
เผาเกรียม
finish
เผาต่อหน้าคนต่อหน้าคนจำนวนมาก
โดน
เป็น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 ไงครับเมื่อกี้
เมื่อกี้มันมันแบบมันมี well done medium เลยอันนี้แบบ finish ไอ้เหี้ย legendary
ไม่จริงนะไม่จริงนะ อันนี้ไม่จริงนะ
ไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอไม่จริงเหรอ
อีโก้เข้ามาแล้วครับ
อีโก้มาแล้วอีโก้
มา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเดินถือกล้องไว้ตากล้อง
เฮ้ยคุณถือกล้อง
ไม่
เดินตามมาเดินตามมา
ผมทำคอนเทนต์
ไอ้พายถือกล้องไอ้พายถือกล้อง เออพวกกูสามคนดำเนินรายการถ่ายดีๆนะ มา
มันจะอันนี้เว้นเลย
เอาไว้ถือของกูจะขี่หลังไอ้แบงค์
มา
มาคอนเทนต์จัดคอนเทนต์จัด เอากลับไปตรงนู้นตรงนู้น มา คืออะไรอ่ะ คืออะไร หมามันยังไม่คุยด้วยเลยนี่นะครับ มันก็จะมีร่มตาโปยเซียนนะครับ ใช้ดมได้นะอย่างเช่น
ฝนตกแล้วดม
อายเขาอายเขา โอเค หลังจากนั้นที่เราได้ดมยาดมโปยเซียนเสร็จแล้วนะครับก็ขึ้นมาบนรถบัสนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะกลับสู่กรุงเทพนะครับ ก็ เนี่ยเพื่อนผมก็ร้องคาราโอเกะกันในรถนะครับผม ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ ดังนั้นผมก็จะมาให้เอ่อ thoughts เกี่ยวกับทริปอยุธยานี้นะครับผม ระหว่างที่เรากำลังนั่งรถกลับกรุงเทพกันนะครับผม ก็สำหรับทริปอยุธยานี้นะครับผมว่ามันก็มันก็เป็นทริปทัศนศึกษาทั่วไปนะครับผมไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับผมไม่มีอะไร extreme มากขนาดนั้น เพราะว่าสถานที่ที่เราไปนี่เราก็ต้องทำตัวให้มัน ยังไงเข้ากับสถานที่นิดนึงนะครับผมผมจะทำอะไร extreme extreme มากก็ก็คงจะไม่ได้นะครับผมก็คงจะถือว่าเป็นการลบหลู่สถานที่นะครับผมอะไรประมาณนี้นะก็ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องความสวยของสถานที่เนี่ยผมให้เต็มเลยนะผมอยุธยาสวยงามมากครับผมได้รูป ได้ไปถ่ายรูปหลายรูปลง ไอ จี อะไรประมาณนี้นะผม ความสนุกเหรอก็ โรตีสายไหมก็อร่อยดีครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยมากๆนะครับผม แล้วก็ มีดูดวงด้วยนะครับผม ซึ่งก็ เออแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมถูกหวยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาโพสต์ว่าผมถูกหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับทริปนี้นะแล้วตอนขากลับคือฝนแม่งตกแบบ ตกหนักมากรถแม่งติดอยู่บนทางด่วนสามชั่วโมงอะคนดูกว่าจะถึงโรงเรียนแม่งก็แบบแม่งจะทะแม่งจะค่ำแล้วอะเออ ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับทริปอยุธยานะครับผมก็ คลิปต่อไปจะเป็นยังไงก็รอติดตามรับชมกันนะครับทุกคนขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้นะผมถึงแม้มันจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะ Random แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีสาระไม่ค่อยมีเหตุผล ปะติดปะต่อกันเท่าไหร่นะผมเออแต่ว่า ก็ถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวสถานที่นี้ก็ ไปได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า let's go ก็สิ้นสุด vlog ทัศนศึกษามาที่เรียบร้อย รถติดชิบหาย เจอกันคลิปหน้าโบ มาแล้ว